สวัสดีครับ Panumasนะครับ China Machine นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูตัวสเปคตัว 60 DA นะครับ ว่าต่างจากตัว 55 DA อย่างไรนะครับ ข้อแตกต่างกันอยู่ที่เครื่องยนต์เลยครับ เครื่องยนต์ของเจ้า 60 DA เนี่ยจะเป็นเครื่อง ยันมาครับ ตัวนี้ครับเป็นเครื่องยันมา4สูบนะครับ 48 แรงม้า ปั๊มก็จะเป็นของ XCMG นะครับ ช่วงล่างนะครับ แท็ก จากซ้ายไปขวานะครับ อยู่ที่2เมตร2เซนนะครับ กว้างกว่าตัว 55 แค่2เซน น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 6 ตันนะครับ มีลาย piping มาพร้อมเหมือนกันปุ้งกีก็ใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับปุ้งกีตัวนี้ 0.23 คิวนะครับ น้ำหนักต่างกันกับ 55 เครื่องยนต์ต่างกัน แล้วก็ความยาวต่างกันนิดหน่อยครับ แค่2เซนนะครับ ตัว 60 เนี่ยก็จะใช้เครื่องยนต์ยันมา4สูบ 48 แรงม้านะครับ ขุดลึก 4 เมตร ถังเชื้อเพลิงเนี่ยเท่ากันนะครับ 110 ลิตรต่อถังนะครับ ความยาวก็เท่ากันนะครับ จากแท็ก มาแท็กเนี่ยก็อยู่ที่3เมตร20ครับไซส์ไม่ต่างกันนะครับ ขึ้น6ล้อได้เหมือนกันนะครับ นะครับ55กับ60ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ครับ แต่ต่างกันจุดหลักๆ น้ำหนักนิดหน่อยความกว้างนิดหน่อยแล้วก็เครื่องยนต์ครับที่ หลักๆเลยเครื่องยนต์ 60 จะเป็นยันมา4สูบ ส่วน 55 จะเป็นคูโบต้า4สูบ นะครับ จุดแตกต่างของ ตัว 60 กับ 55 แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องราคานะครับ แตกต่างกันนิดหน่อยครับ ดีทั้งสองรุ่นนะครับ ดีไม่ดีอยู่ที่ ความชอบส่วนบุคคลนะครับ ทนไม่ทนอยู่ที่การดูแลนะครับผม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ Panumasนะครับ 093-396-2965 ขอบคุณครับ